มีใครนอนอยู่เฉยๆแล้วได้ดิบได้ดีบ้าง ดูตัวเองผิดตรงไหน แล้วรีบแก้ไข ทำไม่ถูกก็ทำเสียใหม่ให้ถูกต้อง คำสอนของหลวงพ่อชาสุภัทโทครับ ในเดือนเมษายนจะมีวันสำคัญก็คือวันสงกรานต์ ซึ่งวันสงกรานต์เนี่ยนะครับ ก็จะเปรียบเสมือนการเริ่มต้นใหม่ของทุกๆลัคนาราศี แถมยังเป็นปีใหม่ของชาวไทย ที่ให้เป็นปีใหม่ก็เพราะว่าดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับ โคจรขึ้นได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะ มหาอุดหมายถึงว่ากำลังสูงส่ง กำลังสูงสุดอยู่ในเดือนเมษายนนี้ ซึ่งจะตรงกับวันที่ สิบสี่ เมษายน เป็นวันมหาสงกรานต์ เวลา สามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีสามสิบหก วินาที นางสงกรานต์ปีนี้ชื่อว่ารากสดเทวี อาหารนะครับ หรือภัตตาหารก็คือโลหิต พระหัตถ์ขวาทรงตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายทรงธนูศิลป์ เสด็จสายญาติ หลับเนตรมาบนสุกร มาดูทางด้านดวงดาวกันบ้าง ดวงดาวเนี่ยนะครับ ดาวพระอาทิตย์ขึ้นมาเป็นมหาอุด ส่งกำลังในวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้นะ ไปยังดาวพระอังคารด้วยนะครับ ส่งกันไปส่งกันมา อาทิตย์เจอพระอังคารเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างนะ ที่จะ ร้อนแรงหน่อยนะ เปรียบเสมือนอาทิตย์เนี่ยเป็นธาตุไฟ อังคารเป็นธาตุลมกรดนะครับ ทั้งไฟทั้งลมนะครับ ส่งผลต่อทุกๆลัคนาเลยนะ แต่ยังโชคดีนะ ที่มีดาวพระพฤหัสนะ เปรียบเสมือนของดีของเย็นเหมือนดอกบัวเนี่ยนะครับ โคจรคุ้มโทษคุ้มภัยให้ ไม่อย่างนั้นนะครับ ถ้าพระอาทิตย์ถึงพระอังคารอย่างเดียวเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ปีใหม่ นะครับ สงกรานต์นี้ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ พระอังคารเองเนี่ยนะครับ ก็ย้ายเรือนในวันเดียวกัน คือวันที่ สิบสี่ เมษายนเนี่ยนะครับ วันเดียวกันเลยกับดาวพระอาทิตย์ เราตั้งสมการไว้แบบนี้กันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า แต่ละดวงดาวเนี่ยส่งผลส่งกำลังอย่างไรบ้างให้กับทุกๆลัคนาราศี ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในประโยชน์ต่างๆ จะได้รู้ทันดาว เตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่ดาวแรงๆนั้นจะมามีผลกระทบในดวงชะตา ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระอังคาร เมื่อพระอังคารเดินไปที่ใดแห่งใดก็จะนำความหมายของชาวลัคนาราศีเมษนั้นติดไปด้วยนะ ทีนี้เนี่ยในช่วงจังหวะเดือนเมษายนวันสงกรานต์นี้ ดาวพระอังคารโคจรอยู่ในเรือนของศาสตร์ชะนะ ศาสตร์ชะแปลว่าการเดินทาง แล้วมีดาวพระอาทิตย์เนี่ยที่ขึ้นมาเป็นมหาอุดนะ หมายถึงว่าการเริ่มต้น นะอะไรใหม่ๆให้กับชาวลัคนาราศีเมษ ถ้าเอาสองส่วนนี้ก่อน อังคารถึงดาวพระอาทิตย์เนี่ยทำให้ว่าถ้าชาวลัคนาราศีเมษ จะเดินทางไปที่ใดแห่งใดที่เป็นสถานที่ใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคยคุ้นชิน จะต้องศึกษาเส้นทางเอาไว้ให้ดีซะก่อนนะครับ เพราะว่าในช่วงจังหวะ สงกรานต์นี้นะครับ นับว่าเป็นหนึ่งในลัคนาที่ค่อนข้างที่จะอันตรายเกิดขึ้นได้นะในการเดินทาง ดังนั้นเนี่ยถ้าจะเดินทางไปที่ใดควรมีเพื่อนไปด้วย มีคนร่วมทางไปด้วย อย่าไปที่ไหนคนเดียวนะครับ แล้วก็อย่าใจร้อนด้วยนะ ในเดือน เมษายนนี้นะ เพราะว่าดวงถือว่ามีดาวพระเคราะห์นะครับ โคจรเข้ามาเกิดขึ้น นะทีนี้ในระยะยาวล่ะเป็นอย่างไรนะ อันนี้จบไปแล้วนะ เรื่องระยะสั้นๆ ระยะยาวๆเนี่ยคือเห็นว่าดาวพระเสาร์นะครับ พระเสาร์โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนของการงาน พระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีเมษอยู่แล้วนะ พอพระเสาร์นั้นเดินเข้ามา งานเนี่ยก็ต้องบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะต้องเป็นงานออกแนวแบบ ลุยด้วยตัวเอง เหนื่อยด้วยตัวเอง หนักด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าอะไร พระเสาร์เนี่ยเหมือนงานที่ต้องออกแรงออกเหงื่อนะ ถึงจะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ พระเสาร์ยืนเป็นเกษตรเนี่ยนะครับ เลยทำให้ว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะต้องลุยเต็มที่ หนักเต็มที่ เหนื่อยเต็มที่นะครับ บางทีงานสบายๆเนี่ยที่จะเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่มีเลยนะ ในช่วงจังหวะเดือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ทั้งปี แล้วก็เตรียมพร้อมเอาไว้เลยว่า ถ้าใครหวังจะได้งานสบายนั่นคือตกงาน คือคนที่ไม่มีงานไม่มีเรี่ยวแรงที่จะไปทำงาน แต่ถ้าใครบอกหนักเอาเบาสู้อย่างนี้นะ หนักมาแน่เราสู้แน่อย่างเงี้ย ก็ต้องบอกว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นหนึ่งในปีที่ลัคนาราศีเมษจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้จากการทำงาน เขาเรียกว่าหนักๆเหนื่อยๆเหงื่อเยอะๆเนี่ยนะครับ เป็นไปในลักษณะแบบนี้ มา แล้วปัญหาของความขัดแย้งในเรื่องของการทำงานนู่นนี่นั่นเนี่ย ถือว่าดีขึ้นนะครับ เบาลงและปัญหาที่จะทำอะไรแล้วมีตัวมาขัดมีตัวมาวุ่นวายทำให้งานสะดุดล้มเหลวไม่เป็นท่าเนี่ย ถือว่าโล่งขึ้นดีขึ้นนะ เพราะอะไร เพราะดาว อย่างดาวพระเสาร์กับดาวพระพฤหัสท่านโคจรย้ายออกจากกันแล้วไง แต่เดี๋ยวจะต้องระมัดระวังในช่วงปลายปลายปีหน่อยเท่านั้นแหละนะครับ อาจจะ ใครไปร่วมหุ้นใครไปลงทุนกับใครเนี่ย จะมีเกณฑ์ขัดผลประโยชน์กันเกิดขึ้นได้นะ เมื่อพอช่วงแรกว่าช่วงแรกๆเนี่ย ลุยมาด้วยกันเหนื่อยมาด้วยกัน พอเห็นความสำเร็จเริ่มเกิดขึ้นแล้วอ่ะเริ่มอยากจะแยกวงแล้วนะครับ พอพูดถึงแยกวงนะหุ้นส่วนเนี่ยเราก็ต้องมาดูดาวที่มีผลกระทบก็คือดาวมฤตยูนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยยังคงทับลัคนาชาวลัคนาราศีเมษอยู่และจะอยู่ไปจนถึงปีหกหกนะความจริงออกไปก่อนปีหกห้าคงออกไปเดินเล่นแล้วนะประมาณนั้นเดี๋ยวก็โคจรถอยหลังกลับมาให้กับชาวเมษอีกครั้งหนึ่งแต่ที่นี่เนี่ยผลกระทบเนี่ย ในแต่ละช่วงเวลาก็จะแตกต่างกันไปซึ่งผลกระทบของดาวมฤตยูเนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่า ให้กำลังในเรื่องของ การที่ชาวลัคนาราศีเมษต้องเปลี่ยนตัวเอง นะเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงหุ้นส่วนนะครับยังมีอารมณ์ในลักษณะแบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นดาวที่มันมีผลว่า หุ้นส่วนมาอยู่ไม่ทนมาร่วมมือกันแล้วอยู่ไม่นานนะแถมปลายปลายปีเมื่อกี้นะครับเรื่องการงานอาจจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆนานาก็เลยต้องมองว่าชาวเมษเองเนี่ยนะครับจะทำอะไรให้ยึดตัวเองเอาไว้เป็นหลักๆเลยนะอย่าไปคิดว่า ฉันสู้ใครไม่ได้ฉันไม่สามารถประสบความสำเร็จตัวเองได้ต้องหาหุ้นเข้ามา แล้วมาช่วยเหลือ ทำให้ว่าธุรกิจนั้นแข็งแกร่งกลับมาอย่างนั้นอันนี้คิดผิดนะครับต้องบอกว่าปกติแล้วเมษเก่งได้ด้วยตัวเองแล้วแกร่งได้ด้วยตัวเองแถมปีนี้จะไปหุ้นกับใครเนี่ยนะครับก็ถือว่าเจอหุ้นส่วนที่ดีเฉพาะช่วงต้นๆแหละนะครับมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงหรือว่าขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยช่วงท้ายๆปีนะแต่ว่าถ้าใคร มองว่ายังไงก็ต้องหุ้นต้องร่วมลงทุนเราก็ระมัดระวังกันให้ดีเอาไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่าอิทธิพลของดาวมฤตยูนั้นยังคงอยู่นะครับจบไปสองดวงและสองดาวแล้ว ทีนี้ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะที่โคจรมาทับลัคเรือนชะตา ในช่วงจังหวะเดือนเมษายนนะครับ ส่งกำลังถึงดาวพระอังคารก่อเกิดในเรื่องของอุบัติเหตุความขัดแย้งต่างๆอันนี้ก็พูดไปในช่วงต้นคลิปแต่ถามว่าดาวที่มีอารมณ์ในลักษณะ นะครับแบบนี้เนี่ยมีข้อดีไหมก็ต้องเห็นข้อดีของเขาอยู่นะเพราะว่าดาวพระพฤหัสนั้นนะครับโคจรมาทรงกำลังถึงดาวพระอาทิตย์พระฤหัสนั้นหมายถึงอะไร พระฤหัสนั้นหมายถึงสุภะหมายถึงวินาศนะของชาวลัคนาราศีเมษสุภะวินาศนะคืออะไรการหาความรู้ ดีๆเนี่ยหาก่อนก่อนที่จะทำอะไรลงไปรับรองว่าดี การที่หาที่ปรึกษานะครับไม่รู้อะไรไปหาครูบาอาจารย์หาที่ปรึกษาดีๆนะพระรหัสยืนในภพลาภะยืนในภพความสำเร็จสนับสนุนให้กับชาวลัคนาราศีเมษแล้วนะครับย่อมทำให้ส่งผลดีเกิดขึ้น ดาวดวงนี้ก็เข้ามาตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมนะครับซึ่งในเดือนเมษายนมีพระอาทิตย์โคจรเข้ามาทับลัคนาได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอีกนะครับพระอาทิตย์เนี่ยกับดาวพฤหัสเขาเป็นคู่มิตรกันดังนั้นเนี่ยพออารมณ์ดาวอย่างดาวพระอาทิตย์โคจรมาทับลัคดวงลัคนาราศีเมษ เมษจึงต้องปรับตัวในเรื่องว่า จากเคยเก่งเคยแกร่งเนี่ยนะครับต้องปรับตัวเป็นอ่อนน้อมถ่อมตนหน่อยเหมือนศิษย์ไปพบครูศิษย์ไปหาครูบาอาจารย์แบบนี้ไง ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนลงมายอมถอยมาก้าวหนึ่งเพื่อที่จะไปหาความรู้มาเพิ่มเติมนะก็คือว่าเป็นช่วงจังหวะเนี่ย ที่คิดจะทำอะไรใหม่ๆแล้วต้องไปหาความรู้ก่อนถ้าลุยเองถ้าใส่เองเต็มที่ รับรองเกิดเรื่องปะทะแน่เพราะว่าพระอังคารนั้นโคจรดักหน้านั่นไงนะครับก็เลยมองว่าอ่าปีนี้เนี่ยนะครับจะทำอะไรทำสำเร็จแน่แต่ต้องหาความรู้ก่อนหาที่ปรึกษาดีๆก่อน นะแล้วงานนะจะต้องหนักเหนื่อยอย่างดาวพระเสาร์ไงการเปลี่ยนแปลงยังคงมีจะต้องระมัดระวังอย่างดาวมฤตยูนะครับราหูกันบ้าง ราหูมาทำอะไรให้กับชาวเมษราหูมาจากภพลาภะนะครับมาช่วยกัน สร้างรายได้ให้กับชาวเมษด้วยแล้วก็มาช่วยกันค้นทรัพย์ให้กับชาวลัคนาราศีเมษด้วย ดังนั้นเนี่ยนะครับพระราหูเองเนี่ยเมื่อโคจรมาในภพการเงินนะ มาทั้งบวกมาทั้งลบเนี่ยก็เรียกว่าถ้าชาวเมษทำอะไรนะครับโดยที่ไม่หาความรู้ก่อนไม่หาข้อมูลก่อนอย่างที่บอกให้ไปปรึกษาพระพรหัสไงปรึกษาครูบาอาจารย์ปรึกษาผู้รู้เนี่ยเดี๋ยวจะเสียเงินให้กับดาวพระราหูเขาเรียกว่าพลาดจากความที่ไม่ทันคนนะครับไม่ทันธุรกิจไม่ทันเกมแบบนี้จะพลาดและจะสูญเสียเงินนะครับจากเล็กไปหาใหญ่เลย แต่ถ้าใครเนี่ยนะครับหาความรู้ก่อนนะอย่างที่พระอาทิตย์มาทับลักษณ์แล้วพระรหัสโยกใส่เนี่ยรับรองได้ว่า เราจะมีความฉลาดเท่าทันคนแล้วสามารถนำเงินนะนำเงินจากคนทั่วๆไปเนี่ยนะครับมาเป็น ทรัพย์สินมาเป็นรายได้ให้กับชาวเมษได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นการที่พระราหูเข้ามาเป็นตัวบ่งบอกว่า ชาวลัคนาราศีเมษสามารถ หาเงินจากคนเยอะๆได้นะครับหาเงินจากคนเยอะๆได้อาจจะได้มาทีละนิดทีละหน่อยอะไรก็ว่ากันไปแต่รับรองได้ว่าสามารถ หารายได้หาทรัพย์เข้ามาได้ถ้าคิดจะทำ พระพฤหัสกับพระราหูเนี่ยนะครับส่งกำลังส่งถึงกันเนี่ยนะครับในลักษณะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์นะครับที่จะ ขอสินเชื่อ กับทางธนาคารเนี่ยนะครับเพื่อมาต่อเติมหมุน ในเรื่องของธุรกิจนั้นได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับแต่ว่ายังคงจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการบริหารการจัดการเรื่องการเงินนะอย่างเป็นพิเศษเลยเพราะพระราหูเองนะครับถึงแม้จะมาจากเรือนดีมาจากภพดีแต่ก็ยังคงทำหน้าที่ของดาวบาปเคราะห์ที่จะเข้าไปค้นทรัพย์นะครับให้กับชาวลัคนาราศีเมษอยู่ดังนั้นนะเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะเป็นจุดรั่วนะทำให้เสียทรัพย์ออกไปได้แต่เรื่องใหญ่ๆเนี่ยมองว่า เมษเองป้องกันดี ทำให้ว่าการเงินนั้นไม่สะดุดนะครับ เพราะนั้นจะเสียหายอะไรก็จะเกิดขึ้นจากเรื่องที่เราละเลยหรือว่าไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นจุดทำให้เสียเงินก้อนใหญ่ได้นั่นเอง พูดถึงเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะยังคงเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดนิ่งอยู่ แต่ก็จะค่อยๆทยอยนิ่งแล้วนะครับ ประมาณสักกลางๆปีไปก่อน เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษใครที่มีความรักไม่นิ่งเนี่ยก็ต้องมองว่าประคับประคองกันไปก่อน ให้พ้นกลางๆปีไปก่อนหลายๆอย่างก็น่าจะกลับเข้าที่เข้าทางเข้ารูปเข้ารอยดีขึ้นไปเรื่อยๆ คนโสดนะครับยังคงมีเกณฑ์ชะตาที่ดีที่จะมีโอกาสพบเจอเจอคนรักยังไม่หมดช่วงนะ แต่ช่วงเนี่ยก็เริ่มสั้นลงทุกทีทุกทีแล้วนะครับ ประมาณกลางปีก็จะเริ่มชะลอตัวลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเด่นๆเนี่ยเขาเรียกว่าตั้งแต่สงกรานต์เรื่อยไปจนถึงประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ทีนี้นะครับพอเข้าสู่กลางกลางปีไป ก็ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษ นะจะทำอะไรมีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดเกิดขึ้นจากตัวของชาวลัคนาราศีเมษเองนั่นแหละนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยถ้าเรามีที่ปรึกษาดี มีแหล่งความรู้ดี ก็จะสามารถมาช่วยเหลือชาวลัคนาราศีเมษได้นั่นเอง รวมถึงในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ ของชาวลัคนาราศีเมษก็ต้องบอกว่า กลางกลางปีไปนะครับ จนถึงปลายปีเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ที่จะเริ่มป่วยนะครับ ในบางคนป่วยแบบอยู่ดีก็ป่วยนะ ไม่รู้สาเหตุนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย เพราะว่า งานเนี่ยก็ต้องใช้แรงใช้กำลังเต็มที่ในการทำงาน ถ้าสุขภาพไม่ดีอีกเดี๋ยวจะทำให้ชีวิตลำบากเลยนะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ช่วยดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความรุ่งเรือง ความสำเร็จ ร่ำรวย ปราศจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ